ขอเจริญพรมายังญาติโยมผู้ฟังทุกท่าน วันนี้รายการฟังธรรมะจากพระไตรปิฎก ก็ได้กลับมาพบกับ ญาติโยมผู้ฟังอีกเช่นเคยเป็นประจำ ทางสถานีวิทยุแห่งนี้ในวันเวลาเดียวกันนี้ สำหรับวันนี้อาตมาภาพพระปริญญาปริญญาโน เป็นผู้มาทำหน้าที่ในการบรรยาย ญาติโยมก็คงจะรอติดตามรับฟังกันอยู่แล้ว ในวันก่อนอาตมานำเรื่องของท่านพระรัฐบาลนะซึ่งเป็นอริยสาวก ก่อนที่ท่านจะออกบวชนี้เรื่องราวของท่านเนี่ย อ่าเป็นอย่างไรนะ ท่านไม่ติดในกามอย่างไรเนี่ยเจตนามุ่งมั่นของท่านเป็นอย่างไรญาติโยมก็คงจะฟังไปแล้ว วันนี้โยมมาฟังต่อนะ โยมฟังถึงตอนที่ว่าเพื่อนๆของท่านรัฐบาลเนี่ย ก็เข้าไปพูดคุยว่าขอให้อยู่เป็นฆราวาสนี่แหละ ทำบุญให้ทานไปก็ได้นะไม่จำเป็นต้องบวชหรอกแต่ว่าท่านรัฐบาลนิ่งเงียบ ไม่ยอมพูดคุยกับ เพื่อนๆของท่านเลยนะเพื่อนๆของท่านพอดูแล้วก็คิดว่า อ่า ความมั่นคงแน่วแน่ในอุดมการณ์ของ อ่าท่านรัฐบาลเนี่ย แน่นอนจริงๆนะคงจะไม่เปลี่ยนใจแน่ถ้าไม่ให้ออกบวชเนี่ย ก็คงจะตายเปล่าๆเพราะว่า เจ็ดวันอยู่แล้วยังไม่ได้กินข้าวปลาอาหารอะไรเลยโยม นะเพื่อนๆของท่านก็ได้ไปบอกกับ พ่อแม่ของท่านพระรัฐบาลนะ ญาติโยมก็ฟังมาถึงตรงนี้ ทีนี้ข้อความจะเป็นอย่างไรญาติโยมก็ฟังต่อนะ ลำดับนั้นพวกสหายพากันเข้าไปหา มารดาบิดาของ รัฐบาลกุลบุตรถึงที่อยู่แล้วได้กล่าวว่า ข้าแต่คุณแม่คุณพ่อ รัฐบาลกุลบุตรนี้นอนอยู่ที่พื้นอันปราศจากเครื่องลาดณที่นั้นเอง ด้วยตั้งใจว่าที่นี้จักเป็นที่ตายหรือที่บวชของเรา ถ้าคุณแม่คุณพ่อจะไม่อนุญาต ให้รัฐบาลกุลบุตรออกจากเรือนบวชเป็นบรรพชิตก็จักตายเสียในที่นี้นั่นเอง คือถ้าไม่ให้บวชนี่ตายแน่ๆเลยว่างั้นเถอะแต่ถ้าคุณพ่อคุณแม่ จะอนุญาตให้รัฐบาลกุลบุตรออกจากเรือนบวชเป็นบรรพชิตคุณพ่อคุณแม่ก็จักได้เห็นเขาแม้บวชแล้วอ่าจริงนะ เขาบวชเป็นพระนี่ก็จะได้เห็นที่จริงตระกูลนี้ยังไม่มีศรัทธานะโยม พ่อแม่ของท่านพระรัฐบาลเนี่ยไม่มีศรัทธาในพระศาสนานะ หากรัฐบาลกุลบุตรจักยินดีในการบวชเป็นบรรพชิตไม่ได้เขา จะ เขาจะไปไหนอื่นก็จะกลับมาที่นี่เอง ขอคุณแม่คุณพ่ออนุญาตให้รัฐบาลกุลบุตร ออกจากเรือนบวชเป็นบรรพชิตเถิด อืมอันนี้ก็ดีนะโยมเป็นความคิดที่ดี ถ้าไม่ได้ เพื่อนๆของ ท่านรัฐบาลมาพูดนะ ก็อาจจะตายเปล่าๆโยมพ่อแม่คงจะไม่ให้บวชจริงๆนะ แต่โชคดีที่ เพื่อนๆของท่านนี่มาบอกให้คุณพ่อคุณแม่ให้เห็น ประโยชน์ทั้งสองอย่างถ้าให้บวช เราก็จะได้เห็นหน้าท่านตอนที่ท่านเป็นพระดีกว่าปล่อยให้ท่านตาย หรือบวชแล้วท่านอาจจะคิดอยากสึก ท่านก็ต้องกลับมาบ้านเรานี่แหละไม่ไปไหนหรอก มารดาบิดาก็กล่าวว่า ดูก่อนพ่อทั้งหลาย เราอนุญาตให้รัฐบาลกุลบุตรออกจากเรือนบวชเป็นบรรพชิต แต่เมื่อเขาบวชแล้วพึงมาเยี่ยมมารดาบิดาบ้าง อืมเป็นความรัก ของแม่ ที่มีต่อลูกนะ ถ้าลูกไม่อยู่บ้านเนี่ยพ่อแม่ก็จิตใจไม่ค่อยดีโยมนะ ชีวิตของเราที่อยู่ทุกวันนี้ก็อยู่เพื่อลูกนะโยมนะบางทีไม่มีลูกนี้ชีวิตไม่ค่อยมีรสชาตินะสำหรับบุคคลที่ยังคิดว่ามีลูกดีนะโยมนะ ถ้าไม่มีลูกไม่รู้จะอยู่ยังไงโยมนะจะทำงานจะหาเงินจะรับผิดชอบบางที อาจจะไม่ค่อยมีความหวังโยมนะโดยมากเราทำงานก็ มีความหวังเผื่อลูกพอลูกโตแล้วเราแก่ ลูกอาจจะเลี้ยงดูเราตอนแก่บ้างอะไรอย่างนี้นะ ท่านจึงบอกว่าลูกเน่ะเป็นเครื่องปรากฏ บุตรเป็นเครื่องปรากฏของพ่อแม่นะโยมนะเหมือนสามีโยม สามีเป็นเครื่องปรากฏของภรรยาโยม <laughs> ถ้าภรรยาคนไหนมีสามีแล้วแต่ ไม่เคยไปไหนกับสามีเลยเนี่ยถือว่า เป็นภรรยาที่ เรียกว่าอะไรดี อ่าเป็นเรียกว่าอะไรนะโยมนึกไม่ออกนะ อ่ะไม่เป็นไรโยมนะ บุตรก็เหมือนกันนะ บุตรนี้เป็นเครื่องปรากฏ ของพ่อแม่นะ ถ้าพ่อแม่คนไหนไม่มีลูกเนี่ยก็รู้สึกว่า ก็เหมือนกับ ภรรยาไม่มีสามีเป็นเครื่องปรากฏโยม แต่อันนี้ก็เป็น ความรู้สึกของบุคคลผู้ที่ยัง ยินดีในกามอยู่นะ แต่บุคคลผู้ที่ไม่ยินดีในกามเนี่ยเขาก็ไม่คิดที่จะหา สามีภรรยามาเป็นเครื่องปรากฏ ไม่คิดที่จะหาบุตรมาเป็นเครื่องปรากฏโยม ก็เหมือนกับ รัฐบาลกุลบุตรนี่แหละ ทีนี้เป็นอย่างไรโยม ครั้งนั้น รัฐบาล กุลบุตรลุกขึ้นบำรุงกาย ให้เกิดกำลังแล้ว เข้าไปเฝ้าพระผู้มีพระภาคเจ้าถึงที่ประทับ ถวายบังคมพระผู้มีพระภาคเจ้าแล้ว นั่งณที่ควรส่วนข้างหนึ่ง แล้วได้ทูลว่า ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ มารดาบิดาอนุญาตให้ข้าพระพุทธเจ้า ออกจากเรือนบวชเป็นบรรพชิตแล้วขอพระผู้มีพระภาคเจ้า ให้ข้าพระพุทธเจ้าบวชเถิด ครั้งนั้นรัฐบาลกุลบุตรได้บรรพชาได้อุปสมบทในสำนักพระผู้มีพระภาคเจ้า ครั้นเมื่อท่านรัฐบาล อุปสมบทแล้วไม่นาน พอได้กึ่งเดือนพระผู้มีพระภาคเจ้า ประทับอยู่ในทุลโกติตานิคมตามสมควรแล้วเสด็จ จาริกไปทางนครสาวัตถี เสด็จจาริกไปโดยลำดับ ได้เสด็จถึงนครสาวัตถีแล้ว รัฐบาลสำเร็จพระอรหันต์ ได้ยินว่า พระผู้มีพระภาคเจ้าประทับอยู่ณ พระวิหารเชตวัน อารามของท่านอนาถบิณฑิกเศรษฐีใกล้พระนครสาวัตถี ครั้งนั้นท่านรัฐบาลหลีกออก จากหมู่อยู่แต่ผู้เดียวเป็นผู้ไม่ประมาทมีความเพียรมีตนทรงไป แล้วไม่ช้านานเท่าไหร่ก็ทำให้แจ้งซึ่งที่สุดพรหมจรรย์ ไม่มีธรรมอื่นยิ่งกว่า ที่กุลบุตรทั้งหลายผู้ออกจากเรือนบวชเป็นบรรพชิตโดยชอบต้องการ ด้วยปัญญาอันยิ่งด้วยตนเองในปัจจุบันเข้าถึงอยู่รู้ชัดว่าชาติสิ้นแล้ว พรหมจรรย์อยู่จบแล้วกิจที่ควรทำทำเสร็จแล้วกิจอื่นเพื่อความเป็นอย่างนี้มิได้มี ท่านพระรัฐบาลได้เป็นพระอรหันต์รูปหนึ่งในจำนวนพระอรหันต์ทั้งหลาย ท่านพระรัฐบาลนี้เป็น พระอรหันต์ที่เป็นกลุ่มของ เอตทัคคะโยม เป็นเอตทัคคะนะ โยมจำได้ไหมว่าท่านพระรัฐบาลเนี่ยพระพุทธเจ้าพระองค์ทรง ยกย่องตั้งไว้ในตำแหน่งเอตทัคคะเรื่องอะไรโยม คนที่ศึกษาธรรมะมา พอสมควรก็พอจะนึกออกแล้วก็จำได้นะ ส่วนบุคคลที่ไม่คุ้นเลยก็คงจะไม่รู้นะว่า เอตทัคคะคืออะไรก็ยังไม่รู้โยม เอตทัคคะคือเป็นเลิศเป็นหนึ่งไม่มีสองว่างั้นเถอะนะ เป็นเลิศเป็นเลิศในด้านใดด้านหนึ่งไม่มีคนอื่นมา อ่าเป็นเทียบเคียงโยม ไม่มีคนอื่นเทียบได้ว่างั้นเถอะอย่างท่านพระรัฐบาลเนี่ย พระองค์ได้ทรงแต่งตั้ง ไว้ในตำแหน่งเอตทัคคะคือบวชด้วยศรัทธา คนที่บวชด้วยศรัทธา มากเท่ากับท่านพระ รัฐบาลเนี่ยไม่มีนะในสาวกทั้งหลายท่าน ต้องนอนอดข้าวอยู่ที่พื้นถึง เจ็ดวันโยมเนี่ยศรัทธาขนาดไหน โยมฟังเรื่องนี้ก็พิจารณาดูนะอาตมาอยากให้โยมได้ เทียบเคียงเรื่องของ เนคขมานิสังสะนี่แหละอานิสงส์ของการไม่ติดในกาม การเห็นกามคุณเป็นเรื่องไร้สาระเห็นธรรมะ เป็นเรื่องมีประโยชน์เป็นเรื่องมีสาระ ทีนี้ท่านพระรัฐบาลก็ได้บรรลุเป็นพระอรหันต์แล้วโยม ต่อมานะ ครั้งนั้นท่านพระรัฐบาลเข้าไปเฝ้าพระผู้มีพระภาคเจ้าถึงที่ประทับ ถวายบังคมแล้วนั่งณที่ควรส่วนข้างหนึ่งได้กราบทูลว่าข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ ข้าพระองค์ปรารถนาจะไปเยี่ยมมารดาบิดา ถ้าพระผู้มีพระภาคเจ้า ทรงอนุญาตกะข้าพระองค์ ไปทูลลาพระพุทธเจ้าก่อนนะ พระผู้มีพระภาคเจ้าทรงมนสิการกำหนด ใจของท่านพระรัฐบาล ด้วยพระหฤทัยแล้วทรงทราบชัดว่า รัฐบาลกุลบุตร ไม่สามารถที่จะบอกลาสิกขาสึกออกไปแล้วเพราะว่าเป็นพระอรหันต์แล้วนะ คงจะไม่ย้อนกลับไปบริโภคกามอีกแน่นอนโยม ลำดับนั้นจึงตรัสว่าดูก่อนรัฐบาลท่านจงสำคัญการอันควรณบัดนี้เถิด ท่านพระรัฐบาลลุกจากอาสนะ ถวายบังคมพระผู้มีพระภาคเจ้าทำประทักษิณแล้ว เก็บอาสนะถือบาตรและจีวรหลีกจาริกไปทางทุลโกธิตานิคมคือกลับบ้าน เกิดเมืองนอนตัวเองโยมจาริกไปโดยลำดับบรรลุถึงทุล โกธิตานิคมแล้ว ได้ยินว่าท่านพระรัฐบาล พักอยู่ณ พระราชอุทยานชื่อ มิคาจิระ ของพระเจ้าโกรพยะ ในทุลโกธิตานิคมนั้น ครั้งนั้นเวลาเช้าท่านพระรัฐบาลนุ่งแล้วถือบาตรและจีวรเข้าไปบิณฑบาตยังทุลโกธิตานิคม เมื่อเที่ยวบิณฑบาตในทุลโกธิตานิคมตามลำดับตรอก คล้ายๆว่าเดินไปเรื่อยๆนะใครใส่คนแรกก็รับโยมไม่เลือกว่าจะไปบ้านโน้นบ้านนี้ด้วยความโลเลในอาหารนะ ถ้าไม่ถ้าไม่บิณฑบาตตามลำดับตรอกนี่บางที บ้านคนจนๆเนี่ยมาใส่ไม่อยากจะรับ จะไปรับเฉพาะบ้านคนดีรวยอย่างนี้เป็นต้น อย่างนี้เรียกว่าโลเลในอาหารโยม การถือบิณฑบาตตามลำดับตรอกเนี่ยเป็นธุดงค์ข้อหนึ่งนะ ที่พระองค์ทรงบัญญัติไว้ เรียกว่า จะได้ทรมานกิเลสเรื่องของความยินดีในอาหารว่า ไม่ใช่ว่าบ้านนี้คนจนมาใส่อาหารไม่ดีไม่รับ ไปรับบ้านโน้นข้างหน้าซึ่งเป็นบ้านเศรษฐีมีแต่ของดีๆอย่างนี้เป็นต้นอันนี้เป็นกิเลสนะ แต่ถ้าบิณฑบาตไปตามลำดับตรอกเนี่ยใครใส่ก่อนรับก่อนจะเป็นคนดีมีจน คน มั่งมีอะไรใส่รับหมดเลยโยมไม่เลือกนะ ทีนี้ท่านก็ บิณฑบาตตามลำดับตรอกคล้ายๆกับถือธุดงค์ ด้วยว่างั้นเถอะโยม ทีนี้ได้เข้าไปยังนิเวศของบิดาท่านคือบิณฑบาตไปตามลำดับตรอกแล้วก็ไม่มีใครใส่โยม จนกระทั่งเดินไปถึงหน้าบ้าน ของโยมพ่อโยมแม่ สมัยนั้นบิดาของท่านพระรัฐบาล กำลังให้ช่างกระบก สางผมอยู่ที่ซุ้มประตูกลาง ซุ้มประตูคงจะมีถึงสามซุ้มโยมซุ้มในซุ้มกลางแล้วก็ซุ้มนอกนะ ได้เห็นท่านพระรัฐบาลกำลังมาแต่ไกล แล้วได้กล่าวว่าพวกสมณะ ศีรษะโล้นเหล่านี้ บวชบุตรคนเดียวผู้เป็นที่รักที่ชอบใจของเราอ่าคล้ายพูด เปรียบเปรยพระโยมบาตรไม่ใส่ยังได้บาปทางปากอีกนะโยม <laughs> เพราะว่าเป็นคนที่ไม่มีศรัทธานะไม่เคยได้ทำบุญ ถวายทานในพระ ในพระพุทธศาสนาเลย ก็คงจะเป็นตระกูลพราหมณ์ชั้นสูง ที่ศรัทธาพวกพราหมณ์อยู่โยมก็พูดเปรียบเปรยให้พระ ได้ยินว่าพระเหล่านี้แหละเนี่ยเรียกสมณะโลนเสียด้วยโยม ที่ไหนได้ พระที่ตัวเองกำลังพูดอยู่เนี่ยเป็นพระลูกชายของตัวเองนะ ทีนี้ ครั้งนั้นท่าน พระรัฐบาลไม่ได้การให้ ไม่ได้คำตอบ ที่บ้านบิดาของท่าน ที่แท้ได้แต่คำด่าเท่านั้น ไม่ยอมนิมนต์แต่จริงท่านเป็นพระอรหันต์แล้วนะโยมไม่ติดในเรื่องของ ทุกอย่างโยมไม่ว่าจะเป็นเรื่องของอาหารนะท่านจะไม่ติด อย่าว่าแต่อาหารเลยโยม สมาธิและวิปัสสนาท่านก็ไม่ติด พระอนาคามีเนี่ยแม้จะละ กิเลสราคะในรสชาติของอาหารได้แล้วแต่ว่า ราคะในสมถะและวิปัสสนาเนี่ยพระอนาคามียังละไม่ได้นะ พระอนาคามีเป็น พระอรหันต์ไม่ได้ก็เพราะว่ายังมีตัณหาใน สมาธิและวิปัสสนาโยม นะจึงเป็นแค่พระอนาคามี แต่ว่าพระอรหันต์นั้น นะอย่าว่าแต่ละ ความติด ในรสชาติของอาหารเลยแม้ รสชาติของสมาธิรสชาติของวิปัสสนาเนี่ยท่านก็ละได้หมดแล้ว เนี่ยจะป่วยกล่าวไปยายถึงอาหารรู้อยู่ว่าเป็นบ้านของตัวเอง เป็นบ้านโยมพ่อโยมแม่จะเดินเข้าไปก็ได้นะ พอเดินเข้าไปพ่อแม่ก็อาจจะนำข้าวปลาอาหารที่ดีๆ มาถวายแต่ท่านก็ไม่ทำเพราะว่า ไม่มี อุปาทานในทุกสิ่งทุกอย่างแล้วแม้แต่ร่างกายของตัวเองโยม นะท่านก็ได้แต่คำด่า สมัยนั้นทาสีแห่งญาติ ของท่านพระรัฐบาลปรารถนาจะเอาขนมกุมมาศที่บูดไปทิ้ง ตอนเช้าๆนะโยม เมื่อคืนคงกินไม่หมดนะ บูดเสียโยมคงเป็นพวกขนมสดนะ ขนมกุมมาศสด แต่บูดแล้วโยม ท่านพระรัฐบาล ได้กล่าวกับทาสี ของญาตินั้นว่าดูก่อนน้องหญิง ถ้าสิ่งนั้นจำเป็นจะต้องทิ้งจงใส่บาตรของ จงใส่บาตรของฉันนี้เถิด ถ้าจะทิ้งในถังขยะเอามาทิ้งลงในบาตรดีกว่านะ ทาสีของญาติ เมื่อเทขนมกุมมาศ ที่บูดนั้นลงในบาตรของท่านพระรัฐบาล จำนิมิต แห่งมือ เท้าและเสียงได้ คือจำได้ว่าเป็นเจ้านายของเราเมื่อตอนก่อนนั่นนี่นะ แล้วได้เข้าไปหามารดาของท่านพระรัฐบาล แล้วได้กล่าวว่าเดชะ คุณแม่เจ้า แม่เจ้าพึงทราบว่า รัฐบาลลูกเจ้ามาแล้ว มารดาท่านพระรัฐบาลกล่าวว่าแม่คนใช้ถ้าเจ้ากล่าวจริง ฉันจะทำเจ้าไม่ให้เป็นทาสี ลำดับนั้นมารดาของท่านพระรัฐบาล เข้าไปหาบิดาถึงที่อยู่แล้ว ได้กล่าวว่าเดชะ ท่านคฤหบดี ท่านพึงทราบว่าได้ยินว่า รัฐบาลกุลบุตรมาถึงแล้ว ขณะนั้นท่านพระรัฐบาล อาศัยฝาเรือน แห่งหนึ่ง ฉันขนมกุมมาศบูดนั้นอยู่ ท่านฉันได้โดยไม่ติดในรสชาตินะโยมนะฉันพอให้มันเป็นโอชา เข้าไปอยู่ใน ร่างกายให้ดำรงชีพอยู่ได้เท่านั้นเอง ไม่ได้ฉันเพื่อความอร็ดอร่อยหรือว่า ติดใจในรส แต่ฉันเพื่อให้ร่างกายดำรงอยู่ได้จริงๆนะให้พอมีแรงที่จะ ดำรงชีวิตอยู่ก่อนที่จะนิพพานนะอันนี้เป็นการบริโภคปัจจัยสี่ของพระอรหันต์โยม บิดาได้เข้าไปหาท่านพระรัฐบาล ถึงที่ใกล้ แล้วได้ถามว่า มีอยู่หรือพ่อรัฐบาล ที่พ่อจะกินขนมกุมมาศบูด พ่อควรไปเรือนของตัวมิใช่หรือ ท่านพระรัฐบาลก็ตอบว่าดูก่อนคหบดี เรือนของอาตมาภาพ ผู้ออกจากเรือนบวชเป็นบรรพชิตจะมีแต่ที่ไหน อาตมาภาพไม่มีเรือนเห็นไหมโยมอืมอนาคาริกจริงๆนะ คือไม่ติดในกามจริงๆโยมบ้านช่องห้องหอ เรือกสวนไร่นาเหล่านี้ล้วนแต่เป็นเรื่องของกามทั้งนั้นนะ เมื่อออกจากเรือนบวชเป็นบรรพชิตแล้วเนี่ยบรรพชิตจะมีเรือนแต่ที่ไหนนะ จะไปคิดว่าบ้านนี้เป็นบ้านของเราอย่างนี้ก็ไม่ได้แล้วที่จริงพระอรหันต์ท่านก็ เรียกว่าไม่ติดในทุกสิ่งทุกอย่างนะโยมนะ อาตมาภาพ ไม่มีเรือนอาตมาภาพ ได้ไปถึงเรือนของท่านแล้ว แต่ที่เรือนของท่านนั้น อาตมาภาพไม่ได้การให้ ไม่ได้คำตอบเลย ได้เพียงคำด่าอย่างเดียวเท่านั้น บิดาก็ได้พูดว่า มาไปเรือนกันเถิดพ่อรัฐบาล ท่านก็บอกว่าอย่าเลยคหบดีวันนี้อาตมาภาพทำภัตกิจเสร็จแล้ว ท่านคงจะฉันมื้อเดียวด้วยโยมคงจะไม่ไป ฉันอีกแล้วนะ ทีนี้พ่อก็บอกว่าพ่อรัฐบาลถ้าอย่างนั้น ขอท่านจงรับภัตตาหาร เพื่อฉันในวันพรุ่งนี้ ท่านพระรัฐบาลรับ นิมนต์ด้วยดุษณีภาพแล้วนะคือคำว่านิ่ง นิ่งนี้ถือว่าเป็นการตอบรับนะโยม ก็รับว่าพรุ่งนี้จะ มารับ ภัตตาหารที่บ้านของ โยมพ่อโยมแม่นะ เข้าไป นิเวศบิดา ลำดับนั้นบิดาของท่านพระรัฐบาลทราบว่าท่านพระรัฐบาลรับนิมนต์แล้ว เข้าไปยังนิเวศของตน แล้วสั่งให้ฉาบ ไร้ที่แผ่นดินด้วยโคมัยสด แล้วให้ขนเงินและทองมากองเป็นมากองเป็นกองใหญ่แบ่งเป็นสองกอง โยมเงินทองมีมากและขนออกมาทำไมเนี่ย คือกองเงินกองหนึ่งทองกองหนึ่ง เป็นกองใหญ่อย่างที่บุรุษ ผู้ยืนข้างนี้ ไม่เห็นบุรุษ ที่ยืนข้างโน้นโอ้โหโยมคงจะสูงท่วมหัวนะ บุรุษที่ยืนข้างโน้นไม่เห็นบุรุษผู้ยืนข้างนี้ฉะนั้น ให้เปิดกองขอไปให้ปิดกองเงิน กองทองนั้นด้วยเสื่อลำแพน ให้ปูลาดอาสนะไว้ท่ามกลาง ท่ามกลางระหว่างซ้ายขวานะโยมข้างซ้ายเป็นกองเงินข้างขวาเป็นกองทองนะ คลุมไว้ ตรงกลางเป็นที่นั่ง แล้วแวดวงด้วยม่าน แล้วเรียกหญิงทั้งหลายที่เป็นภรรยาเก่าของท่านพระรัฐบาลมาว่าดูก่อนแม่สาวๆทั้งหลาย เจ้าทั้งหลายประดับด้วยเครื่องประดับชุดใดมา จึงเป็นที่รักที่ชอบใจของรัฐบาลบุตรของเราแต่ก่อน จงประดับด้วยเครื่องประดับชุดนั้น โอ้โยม เอาผู้หญิงมาล่ออีกแล้วโยมนะ ถ้ายังไม่ได้เป็นพระอริยบุคคลเนี่ย ก็อาจจะหวนกลับมาใช้ชีวิตฆราวาสอีก แต่ก็ไม่แน่นะโยมนะ บางทีปุถุชนบางท่านท่านมีอุดมการณ์ที่แน่วแน่โยม แม้จะเอาสตรีมาล่อ ท่านก็มองเห็นโทษโยมนะ ไม่ลาสึกมาเป็นฆราวาสแน่นอน ถ้าท่านมีอุดมการณ์ที่มุ่งมั่นที่จะประพฤติพรหมจรรย์โยมนะ แต่ตรงนี้ท่านพระรัฐบาลท่านเป็นพระอรหันต์แล้วนะ ก็ไม่ต้องพูดถึงเลยที่ท่านจะมายินดีในเรื่องกามเหล่านี้ ครั้นล่วงราตรีนั้นไป บิดาของท่านพระรัฐบาล ได้สั่งให้ตกแต่งของเคี้ยวของฉันอย่างประณีต แล้วใช้คนไปเรียนเวลาแก่ท่านพระรัฐบาลว่าถึงเวลาแล้วพ่อรัฐบาล ภัตตาหารเสร็จแล้ว ครั้งนั้น เวลาเช้าท่านพระรัฐบาล นุ่งแล้วถือบาตรและจีวรเข้าไปยังนิเวศของบิดาท่าน แล้วนั่งบนอาสนะที่เขาแต่งตั้งไว้ อืม โยมฟังมาถึงตรงนี้มองดูเวลาก็จวนจะหมดลงอีกแล้วโยม เรื่องราวจะเป็นอย่างไรก็ขอให้ญาติโยมติดตามรับฟังได้ใหม่ในวันต่อไป วันนี้เวลาหมดลงแล้วอาตมาภาพพระปริญญาปริญญาโน ผู้ทำหน้าที่บรรยายวันนี้ต้องขอจากลาญาติโยมผู้ฟังไปก่อน ขออวยพรให้ญาติโยมผู้ฟังทุกท่านจงประสบแต่ความสุข